เรเวแถวบ้านมันมีตู้น้ำส้มแบบนี้มาให้กดนะ เราก็เลยไปลองกดมานะ มันอร่อยกว่าที่คิดไว้มากเลย คือมันจะมีส้มลูกๆที่ไทยก็มีนะแบบเนี้ย มันจะมีส้มลูกๆอยู่ในเครื่องใช่ปะแล้วเราก็เหมือนเลือกขนาดขวดเล็กกลางใหญ่อะไรเงี้ย แล้วก็เลือกได้เต็มที่แล้วก็กดให้มันเต็มแล้วก็ปิดฝา เสร็จแล้วก็ไปจ่ายเงินนะ ขวดก็เป็นขวดแบบ refund ได้ด้วยแบบเอาไปคืนแล้วได้เงินอะไรเงี้ยนะ ก็เป็นขวดแบบ reuse ก็คือโอเคเลยรสชาติดีเลย ซึ่งเราไม่ได้กินวันแรกที่ซื้อมาด้วยนะ คือตั้งใจจะซื้อแล้วแบบเปิดกินในรถเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าลืมนะ ก็เลยใส่ตู้เย็นไว้จนถึงอีกวันหนึ่งถึงจะนึกได้ว่าเอ้าน้ำส้มยังไม่ได้กินเลย คือถ้ากินสดๆวันนั้นเลยอ่ะ มันอาจจะอร่อยกว่าก็ได้นะ ซึ่งเรามาชิมอีกวันหนึ่งก็อร่อยนะ แต่ว่าอีกรอบหนึ่งเราไปแล้วเหมือนเครื่องมันปิดหรือไงไม่รู้ ไม่เห็นกดแล้วมันไม่มีอะไรออกมา ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงนะ หรือมันต้องสแกนอะไรก่อนก็ไม่รู้ แต่ว่าพยายามกดแล้วแต่มันไม่ออกมาติดใจอยากได้อีกอ่ะ เนี่ยกินกันแบ่งกันไปแบ่งกันมา <laughs> ส่งขวด ส่งขวดกันไปกันมานะ ก็คือกินไปดูหนังไปนะ ดีอ่ะ สดชื่นแล้วก็รสชาติแบบส้มแท้อะไรเงี้ย แต่แฟนบอกว่ามันเออ มันอาจจะไม่ได้แบบว่าสดชื่นขนาดนั้น เหมือนน้ำส้มคุเหมือนน้ำส้มแบบตามขวดทั่วไป แต่เราว่ามันไม่เหมือน เพราะอีน้ำส้มตามกระป๋องที่เป็นกล่องกระดาษกระดาษที่มีขายที่เนี่ย ซื้อมาหลายครั้งไม่เห็นอร่อยสักครั้งเลย น้ำส้มที่เนี่ยมันจะแบบจืดอะแล้วประเด็นคือคนที่เนี่ยผสมน้ำกินด้วยนะ งงมาก เห็นครั้งแรกแล้วไม่เข้าใจสุดๆ อยู่ไทยกินหวานเจี๊ยบ